ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ล้วงคอ <laughs> พอดีไปเจอวาร์ปปลอมมาเยอะแยะเลยก็เลย <laughs> มีปัญหานะ กว่าจะได้วาร์ปมานะครับแม่เดี๋ยวนี้วาร์ปปลอมก็หากินกันด้วยนะหรือว่าเราโง่ก็ไม่รู้นะวันนี้ก็ได้ท่านดิษศักดิ์นะมาช่วยชนแก้วให้จะมาดูว่าอาวุธผมเนี่ยเมื่อเมื่อชนแก้วอะไรแล้วด้วยเนี่ยมันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะก็คือหอกธรรมดานี่แหละ Trident บวกห้าสามหมาป่านะครับผมเดี๋ยวไป test กันเลยนะครับผมอ่าท่านดิษศักดิ์เดี๋ยวขอ เอ บี ด้วย เดี๋ยวไปดูนะว่าผมจะ grand แรงกว่าเดิมเท่าไหร่อ๋ออีกอย่างผมจะ Magnum Break ก่อน grand ด้วย คือรอบก่อนไม่ได้ Magnum Break ผมจะมาดูว่าด้วย stat ที่มีเนี่ย strength สามสี่ INT เจ็ดสิบเนี่ยจะทำให้แรงได้ประมาณเท่าไหร่เนาะผมเปลี่ยนอ่าครูตอน job สี่สิบอ่ะผมเลยไม่ได้อัพ Magnum Break เต็มครับถือว่าเป็นอะไรที่พลาดมากเดี๋ยวค่อยไป re skill เอาตอนท้ายๆแล้วกันเนาะไปครับ เจอวิวดุษแล้วก็ชนเลยนะครับ นี่ไงชนเลย ชนเลยครับ โอเค เดี๋ยวผม Magnum Blade นะ ขอลากนิดนึงนะครับมันยืนซ้อนว่ะ โอเคนะ มาดูความเสียหายด้านล่างนะครับผม อ่าอีวิดุษโดนความเสียหาย เก้าพันแปดร้อย ครับอีวิดุษโดนความเสียหาย หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบสี่ นะฮะ โดนความเสียหายหมื่นกว่า ก็สรุปประมาณดอกแล้วเกือบหมื่นนะครับผม อ่า นี่คือ Magnum Break นะครับ แล้วก็ Grand Cross นะครับผม อันนี้คือถ้าไม่ชนแก้วจะตกประมาณดอกละ หกพัน กว่านะครับ ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะฮะ อ่า เออก็สรุปนะครับ การชนแก้วทำให้แรงขึ้นเยอะเลยนะครับผมการ Magnum Break ก็จริงๆต้องมันน่าจะแรงขึ้นเยอะด้วย แต่ผมอัพไว้แค่เวลสามไม่น่าเลยนะ <laughs> วงใครอาจจะต้องไป re skill กันตอนท้ายๆตอนที่ได้ skill heal แล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือตามเป็นตามกรรมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณท่านอิดศักดิ์มากนะฮะ ตอนนี้จบแล้วนะฮะ อีกอย่างผมขอเสริมไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ มีคนถามเข้ามาว่า อัพ INT หรืออัพ strength อะไรมีผลต่อการ Grand Cross มากกว่ากันนะครับผม อ่านี้ผมไปศึกษามาละเอียดแล้วนะ แล้วก็เราพูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าความแรงของ Grand Cross นี่ขึ้นจะขึ้นอยู่กับค่า เอ ที เค ผสมกับ เอ็ม เอ ที เค คุณทำยังไงก็ได้ให้สองค่านี้เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราพูดกันถึงเรื่อง stat อย่างเดียวนะครับผม คุณดูนี่นะครับ strength หนึ่งทำให้อ่ามี เอ ที เค damage เพิ่มขึ้นหนึ่งทุกๆ strength หนึ่งนะครับผม แต่ทุกๆ INT หนึ่งทำให้เกิด เอ็ม เอ ที เค อ่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า มันหมายความว่ายังไง ถ้าคุณอัพ INT เยอะ คุณก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค อ่าใน rate ที่เยอะกว่าการอัพ strength สมมุติคุณเทกันนะ เทกันสลับกันใช่ไหมสมมุติว่า strength ห้าสิบ INT แปดสิบ อ่าจะเบากว่าการอัพ stat INT แปดสิบ strength ห้าสิบ อย่างนี้นี่เองนะครับ มันจะประมาณนี้ แต่ว่าข้อดีในการอัพ strength มันก็มีนะฮะ มันทำให้พวกแบกของได้เยอะ Holy Cross ได้แรง แต่ว่าการอัพ INT เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์ในการที่จะเล่น Grand Cross คือ หนึ่ง เอส พี คุณเยอะ สอง ถ้าคุณเล่น Grand Heal คุณ heal ได้แรง สาม ทำให้ damage ของ Grand Cross มันแรงขึ้นนะครับผม และก็ สี่ นะฮะทำให้ค่า MDef ของตัวละครคุณสูงขึ้นด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีผลกับ Grand Cross มากแค่ไหนอะนะ ผมสรุปเฉยๆแล้วกันว่าถ้าคุณอัพ INT นะฮะเฉพาะ patch นี้นะครับผม ถ้าอัพ INT แปดสิบ อัพ strength ห้าสิบ นะ จะแรงกว่าการอัพ strength แปดสิบ INT ห้าสิบ นะครับผม เฉพาะ patch นี้นะ เพราะว่า patch อื่นเนี่ย เวลาคุณอัพ strength ไปเนี่ย มันจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาเยอะมาก พอจะเข้าใจไหมฮะสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ก็สวัสดีครับ